เอาละครับก็ผู้สื่อข่าวมากันเยอะครับสื่อมวลชนมากันเยอะวันนี้มาทำข่าวของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
สองคนสามคนดำได้สามสาม
ผมกับคุณจตุพลนะครับวันนี้มาถ่ายทอดสดนะครับ
ครับผมตอนนี้อยู่ที่
สำหรับการ
บูธของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับผม ท่านรัฐมนตรียัง ชมทุเรียนนะครับตอนนี้ นะครับ บูธของกรมใช่ไหมฮะเนี่ย นี่ครับนอกจากมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็มีปลัดนะครับ ประยูรอินทสุดนะครับปลัดกระทรวงเกษตรนะครับประธานอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ อืมส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรนะครับอืม ส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรแล้วก็นั่นปลัดคนใหม่นะครับ ถ้ารถมาอยู่อยู่ทางด้านหลังนะครับ คนปัจจุบันก็มานะครับเนี่ย ว่าที่นะครับ อ่ะ มุมมุมไหนพี่ฮะหันมุมอยู่แล้ว ผลไม้คุณภาพผลไม้ของสหกรณ์นะครับเนี่ยฮะ มอบให้ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ
โอเคครับมองกล้องครับ
กล้องครับมองกล้องครับ
อ่าบูธต่อไป